กฎของการสร้างคุณค่าและความพิเศษในบทสนทนากับแฟนจำไว้ครับว่าคนที่สร้างความพิเศษในบทสนทนาได้มักไม่ต้องทักแชทหรือโทรหาใครก่อน เพราะความพิเศษมันจะทำให้คนอยากคุยกับเราเองตลอดเวลา ตัวอย่างวิธีการคุยเช่นเนี่ยเธอรู้ไหมฉันเพิ่งเรียนรู้เทคนิคใหม่ในการจัดการความเครียดฉันแชร์ให้คุณฟังเอาไหม ผลสำรวจพบว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคู่รักที่มีการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆระหว่างกัน มีความพึงพอใจในความสัมพันธ์สูงกว่าคู่ที่ไม่ทำเช่นนี้ ถึงสองเท่าจำไว้ครับ ที่ตรงไหนที่คนเราเนี่ยยืนและมีคุณค่า เขาจะอยากยืนอยู่ตรงนั้นครับ แต่ตรงไหนที่รู้สึกว่าไร้ค่า เขาจะอยากออกจากที่ตรงนั้น จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตนี้เบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับทนไป นะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่ไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็ม หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณโดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะสิบท่านแรกครับที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ ไลน์ แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับหรือว่า add ไลน์นะครับ at love underscore ตองเก้านะครับ capture ด่วนนะเฉพาะสิบท่านแรกนะครับถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย